โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับ มาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับ ไฮไลท์คืนวันนี้เป็นยูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟเล่นเย้าเยือนคืนนี้เป็นนัดสองนะครับ ใครชนะรอบนี้ไป league phase ครับ ไปเริ่มที่เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ คูพีเอสจากฟินแลนด์จะเปิดบ้านเจอกับมิดทิแลนด์จากเดนมาร์กนัดแรก มิดทิแลนด์เปิดบ้านชนะมาก่อน สี่ศูนย์ กุมความได้เปรียบนะครับ คูพีเอสลงเล่นสุดสัปดาห์ในลีก บุกไปชนะยาโร่มา สามหนึ่ง ครับ ตัวหลักๆก็โคฟีอารีฟีเพทารีเพนนาเนนกองหน้าโมเมดตูเร่นะครับ เจอกับมิดทิแลนด์เกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านชนะซิลเคบอกมา สี่ สี่ต่อสอง นะครับ ตัวหลักๆก็ดาริโอโอโซริโอ อดัมบุกซ่า ฟรานคูริโนนะครับ ก่อนเกมเขามองมิดทิแลนด์ยังบุกมาเป็นต่อ แต่ด้วยความที่ตุนไว้ สี่ ลูกนะครับ มิดทิแลนด์แพ้ สาม ประตูยังเข้ารอบเลยครับ พี่เจตมองว่าวัดใจคูพีเอสในบ้าน ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยแต่น่าจะตกรอบนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาตีหนึ่งตรงครับ ราซิ่งเก้งจากเบลเยียมจะเปิดบ้านเจอกับเลสพอตแลนด์จากโปแลนด์ นัดแรกเนี่ยเก้งบุกถล่มมา ห้าหนึ่ง นะครับกลุ่มความได้เปรียบเยอะมาก ราซิ่งเก้งเนี่ยพักมาเต็มๆนะครับ ทอตเทงฟิงกุนซือชาวเยอรมันครับ ก็มีตัวหลักอย่างแรนเฮเนนนัดที่แล้วยิงได้ ซีลาซอนะครับ มียานสเต็กเกอร์กองหน้าโฮฮยุนกิลตัวเกาหลีใต้ เจอกับเลสพอตนั่นก็พักมาเต็มๆ ตัวหลักๆก็เลโอเบงซันจากเกียวโลมิเคลเอซักนะครับ ก่อนเกมราซิงเก้งเป็นต่อเงื่อนไขราซิงเก้งแพ้ สาม ลูกยังเข้ารอบเลยครับ แต่พี่เจตมองว่าขุมกำลังเหนือกว่าเยอะนะครับ อาจจะมี rotation บ้าง แต่ว่าประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับ ราซิงเก้งจะเปิดบ้านยิงขาดถึง สอง ประตูได้ และปิดท้ายคู่หนึ่งเวลาตีหนึ่งเหมือนกันครับ เอฟ ซี เอส บี จากโรมาเนียจะเปิดบ้านเจอกับอเบอร์ดีนจากสกอตแลนด์ นัดแรกเสมอมา สองสอง ที่บ้านอเบอร์ดีนนะครับ โอกาสยังเปิดกว้าง เอฟ ซี เอส บี เนี่ยสุดสัปดาห์บุกไปแพ้อาจขออภัยแพ้คามันกับอาร์เจสแบบพลิกล็อกมา ศูนย์สอง นะครับ แถมคืนวันนี้ยูริซิกช็อตติด ตัวรุกตัวเก่งก็ติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับ ตัวหลักโฟเรียนทานาเซ่เดวิดมิคูเลสกูกองหน้าดาเนียลเบลิเกียนะครับ เจอกับอเบอร์ดีนพักมาเต็มๆ ตัวหลักก็นิโคลัสมิลานโนวิชโทพีเคสทินเนนกองหน้าคูซินี่เยงกีนะครับ ก่อนเกมเขามอง เอฟ ซี เอส บี เป็นต่อใครชนะไป league phase ครับ แม้ว่าจะผลงานแย่ในสุดสัปดาห์ในลีก แต่พี่เจตมองว่าพอมาเล่นกับอเบอร์ดีนจริงๆเนี่ยปัญหาของทีมสกอตแลนด์คือเกมเยือนนะครับ วัดใจ เอฟ ซี เอส บี จะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูเข้ารอบ league phase เลยนะครับ สรุป สาม คู่ยูโรปาลีกครับพี่เจตชอบเจ้าบ้านหมดเลยนะครับ คูพีเอส ราซิ่งเก้งและ เอฟ ซี เอส บี ครับ ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย